ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ่า อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตาเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ
เออ
ค่ะพอดีมาหอดเฮือนก็เห็นเพิ่นในเฮือนเมื่อวานนี้ก็มาบ่บ่เห็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พอดีมาอีกเพิ่นนึงก็จังเห็นเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ
มัน
เด็กเพิ่นกับเขาเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออ
หวดมันหันไหม
เออ
ปลาออกจากอัน
แต่
ปลายไม้อันนี้
เมื่อมันสองพันสองเสียสามเสียเนาะ
ค่ะ ค่ะมาวันนี้คุณตาสิฝันอย่างไรเนาะ
บ้านนี้ มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขามาหา มาหา เขาไปนอนเออมันก็เขาไปนำ
อืม
เขาไปหยังว่าสิอยู่สินอนได้ว่า
ค่ะ
บ้านนี้ว้ายสิบอกเลขเพิ่นว่าสิบอกเลขเลขอยู่ไสเด้อว่าเด้อว่าเอ้ยเจ้าก็ให้ยายเคลียร์มึงติล่ะเพิ่นว่าใบไม้ใบไม้มันน่ะหล่นขะขับถีบอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ยายน่ะแล้วเคลียร์เบิ่งเบิ่งมันสิเคลียร์เบิ่งแม่นดีบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เอามือมากวดกวดไปกวดมา
กวาดใบไม้ออก
เออกวดมันก็อยู่ในใต้ใบไม้เด็กมันอยู่ขี้ดินเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
กวดไปเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่ามาเบิ่งที่ละเจ้าไปเขียนเพิ่นว่านี่เด็กเก่างามคือหยังนี่เอ่อโตบักใหญ่ขาวจูนพูนอยู่
โอ้
เออบ้านนี้เคลียร์ไปอีกเขาว่าปู่มันบอก
ค่ะ
เคลียร์ไปอีกเห็นเด็กหาเอาเคลียร์ไปอีกมันบอกเคลียร์ไปอีกมันใบใหม่นะ
ค่ะ
เห็นเด็กหนึ่งมันเป็นห้าเก้าอ่าเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สามตัวเรียงกันอยู่ขี้ดินเด้
อืมอยู่ที่ดิน
เออบ่เคยฝันแต่เสีย
เป็นสีใดของคุณตา
สีขาว
เป็นสีขาว
เออบักใหญ่โก่งเก่งอยู่
อ๋อ
มา
ค่ะ
มันเบิ่งที่ละเจ้าเบิ่งที่ละเพิ่นว่าสี่หนึ่งไอ้เมียไอ้เมียก็ได้มาบอกเพิ่นบัดว่าปลุกเพิ่น
ก็มาเว้าสู่กันฟัง
นอนอยู่ในเนาะเจ้าจื้อซอยข้อยได้เด้อว่าข้อยบ่ได้เขียนไว้
ค่ะ
ข้อยฝันว่าเขาบอกให้เคลียร์ข้อยบ่ได้เคลียร์เจ้าเจ้าเป็นคนเคลียร์ว่ากวดใบไม้
อื ม
ห้าเก้าหนึ่งสามตัว
ห้าเก้าหนึ่ง
เออ
ห้าเก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้าหนึ่ง
โอ้อันเก้าห้าหนึ่งลง
เก้าห้าหนึ่ง
เพราะว่าเคลียร์ตอนแรกเห็นเก่า
เออ
อืม
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง เนาะ
อืม
ตัวเดียวแม่นบ่คุณตา
เท่านั้นแหละล่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงบอกให้เคลียร์ใหม่ๆผู้ชาย
ผู้ชาย เออสิไปนอนกับเขาไปนำเขาไม่ยังหายไปน่ะโอ้สิบอกเลขบ่เอาบ่
โอ้
โอ้เพิ่นนำ
บอกเลขก็บอกติแล้วว่า
ไปไสก็ไปนำไปไสก็ไปนำ
ไปไหนก็ไปนำสิเขาไปบ่นอนก็เขาไปนำหัว
โอ้ค่ะ
ไล่มาหนี
ค่ะ
โอ้ย
มันเป็นยังคืนคือยังเว้น
ความฝันนั่นแหม
ในความฝัน
ฝัน โอ้ยเมียขึ้นมาก็ตีหนึ่งยังวะ
บ่ในความฝันว่าไปเคลียร์ดินไปว่าไปไปนอนว่าเขาไปกวน
อืม
เป็นยังคืนคือยังเว้นในความฝัน
อืม ความฝันบ่
ค่ะ
ค่ะ
จักเจ้า มันสิเป็นจังเว้นจังไดล่ะ มีแต่อ่าสิเขาไปนอนสิเขาไปนอนมันก็เขาไปนำหยังวะ
ค่ะ
อืม
เป็นยามมื้อแลงจังซี่ล่ะ เออ
ผู้เฒ่าบ่ค่ะเฒ่าบ่
บ่ คนยังหนุ่มๆอยู่
อ๋อ คนยังหนุ่มๆว่ามันกวนสิ
จนสิตีกันนั่นแหละก็มันน่ะ บอกให้ออกหนีก็บ่ออก
แสดงว่าคุณตาก็บ่จักเพิ่นคือกัน
อ๋อ
บ่บ่รู้
มาแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นผีล่ะเนาะ
มันเป็นหยัง สิเขาไปนอนก็
เพราะว่า
ค่ะ
สิเขาไปนำบ่
คุณตาเพิ่นบ่จัก จนสิตีกันเลย
โอ้ย ฮะ
จนสิตีกันเลยกับผู้ชายผู้นั้น
เออ เออสิสินอนมันก็นำเข้าไป
ค่ะ
บ้าว่ะ
ก็บ่ได้จักหน้าจักตาเพิ่นเนาะ
เออหำบ่ฮู้
ค่ะ
คิดว่ามาแนวนี้คิดว่าก็เป็นผีเนาะ
สิบอกเลขบ่เอาบ่เพิ่นว่า โอ้ยบอกก็บอกมาติล่ะว่า บอกก็ไปเขี่ยวติละใบไม้เพิ่นว่า
อืม ไปเคลียร์เบิ่งติ
บอกให้ไปเคลียร์เบิ่ง
เออไปเขี่ยวเบิ่งติใบไม้ บาดก็ได้บอกเพิ่นว่า เออไม่ได้อย่าไปเขี่ยวเบิ่ง แม่นดีบ่ว่า
อืม
มันเป็นมันเป็นโฮมไม้เป็นโฮมไม้ อันใบไม้หลายๆมันโดนดงอะน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอามือกวด เพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
มาเบิ่งติล่ะอิหยังล่ะเลขเก้า บางพวกเขี่ยมันบอกให้เขี่ยเขี่ยไปอีกก่อนว่า
ขี่ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
เออเขี่ยไปอีกเฮ็ดได้ค่ะ เขี่ยไปอีกว่าซั่น
อ๋อ
เขี่ยไปอีกเฮ็ดอีกหนึ่งบาด
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
เออ โอ้ยว่ะ
เก้าห้าหนึ่งเนาะ
เออ ก็เลย
ค่ะ
ให้เมียขึ้นมาก็มาย่างลุกมามาปลุกเพิ่นบัดมานอน
ค่ะ
ค่ะ
มาเบิ่งอันนาฬิกามันตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
โอ้ว่ะ จื่อ จื่อซอยข้อยแหน่อันข้อยบ่ได้เขียนไว้ดอกข้อยฝันเลขว่า ฝันเลขอิหยังนะเพิ่นก็บอกเพิ่น มึนหูมึนตาก็บ่ขึ้นคือกันเพิ่นนอนเนาะ
เพิ่นหิวคือกัน
เออ
อืม
เพิ่นตัดลำมันเมื่อยเด้
ค่ะ
ค่ะ
ห้าอันอันเก้าห้าหนึ่งว่ามันสิออกอยู่บ่ มาว่าหันมันก็ออกอันนั้นห้าศูนย์แล้วว่ะ
ค่ะ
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 แต่ลอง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 เบิ่ง
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใดเนาะ
แต่ว่าเลขหันเป็นห้อยมือคนเขียนไว้บ่ค่ะ
บ่ได้เป็นโตบักโก้งบักแก้งบักใหญ่เลยคืออันคือพิมพ์เอานี่
แบบโตนุ่นๆนั่นจังซั่น
ค่ะ
เออบักขาวชมพูนี่พีนี่คือจัง
แต่ว่าก็มาติดตามคุณตามาบ่เคยฝันเห็นเป็นโตเนาะ
อืม
เออ
ค่ะ
งวดนี้คุณตาฝันเป็นโต
แต่ว่าบ่เคยเห็นแนวนี้จักเที่ย
ก็อย่าลืมเก้าเก้ากับหกเนาะคุณตาเนาะเพราะว่า
ตัว
เออ
เพิ่นเป็นผู้ชาย
เดียวกันเนาะ
นั่นล่ะ
มาบอก
มันจะ
ค่ะ
ไปจั่งใดล่ะ
ค่ะ
อันท้ายทั้งสามตัวนี่ล่ะลบหน้าลบหลังเอา
ค่ะ
กลับเอาเนาะ
เออ
ตัดเลนค่ะ
ค่ะ
เออ บ่เคยฝันเกี่ยวจั่งซี้จักเที่ยเด้อกว่า
คัน ผู้มักหกก็เอาหกเขาเนาะคุณตาเนาะ
เออจน จนเถียงกันเนาะสิไปนอนก็บ่ก็แล่นเข้าไปนำ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยว่ะ
สิเข้าไปในเรือนเลยผู้ชายผู้นั้น
เออ เออ
บ้านเลขที่คุณตาตัวใดคุณตา
ใช่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่คุณตา
โอ้ย อันบ้านเลขที่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ค่ะเผื่อมีเอฟ
ค่ะหนึ่งสองสี่เนาะ
ซี เพิ่นถามเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสี่แต่ว่าตัวเลขที่เห็นในความฝันนั่นเก้าห้าหนึ่งเนาะคุณตาเนาะ
ค่ะเพิ่นถาม
เออ เออ
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
แต่ว่า อืม ต้องลองมาอ้าว
ค่ะขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้
จะ
ค่ะ
ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะย่างเข้ามาบอกคุณตาเคนค่ะบอกคุณตาเคนให้เปิดเบิ่งเลขค่ะอยู่ใต้ใบไม้ว่าซั่นคุณตาเคนเพิ่นก็เลยกวาดเบิ่งเนาะกวาดเบิ่งใต้ใบไม้เห็นตัวเลขค่ะเก้าห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปนมัสการค่ะหลวงปู่
ค่ะ
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สา
สา
ธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชมหนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะเดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ